สวัสดีค่ะ เล่นว่านอ่านตำรามาถึงตอนที่ แปดสิบสาม แล้วนะคะ ในชื่อของว่านภาค ว่านภาคเนี่ยจริงๆ ถ้าอยู่ในกลุ่มของว่านที่เล่นหาในปัจจุบันเนี่ยสำหรับเราเราถือว่าเราไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้นหูกับว่านตัวนี้ แต่น่าแปลกว่ามีลูกค้า ปีสองปีที่ผ่านมานะคะ จะมีลูกค้าถามหาว่านตัวนี้กันหลายคนเหมือนกัน ซึ่งเราก็แปลกใจถามมากกว่าว่านตัวอื่นอีกนะ เออเราก็ลืมถามเขาว่าเขาเอาไปทำอะไรอ่ะเรามาดูกันนิดนึงนะคะ ว่านภาคในตำราหลวงประพัฒน์ท่านอธิบายเอาไว้ว่า ต้นและหัวดั่งว่านนางคำ ต้นเขียวกลางใบแดง เนื้อในเหลืองอ่อน ใช้แก้โรคบวม อันเป็นโรคติดต่อที่มีอาการบวมใช้กินหรือฝนทา ดูความที่มันไม่แมสนะคะ เล่มนี้ก็ไม่ได้พูดถึง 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 มาเจออีกเล่มหนึ่งก็คือของ กบินว่านฉบับสมบูรณ์ ที่พูดถึง บรรยายเอาไว้ว่าว่านภาคลักษณะลำต้นหัวใบคล้ายกับว่านนางคำ แต่กระดูกกลางใบแดง ถ้าใช้คำว่าแต่กระดูกกลางใบแดงหมายความว่าว่านนางคำอะ ใบเขียวทั้งหมด ใช่ไหม ก็เลยเอาดูตรงนี้เป็นที่แตกต่างจากว่านนางคำว่าต่างจากว่านนางคำตรงที่กระดูกกลางใบแดง เนื้อในหัวเหลืองอ่อนสรรพคุณ ใช้ ทางแก้ จำพวกบวมที่มีโรคการติดต่อใช้รับประทาน หรือฝนทา แล้วก็เราเคยเห็นคนเขียนพอพานสระอากอไก่เราก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วภาคเนี่ยมันจะมีความหมายว่าอะไรได้บ้าง มาดูที่ พจนานุกรมฉบับอีสานร้อยแปดนะคะ เขาแปลคำว่าภาคเอาไว้ว่าโรคห่า ชื่อโรคระบาดร้ายแรงชนิดหนึ่งเกิดแก่คนเรียกภาคกินคน เกิดแก่วัวควายเรียกภาคกินงัวควายแสดงว่าโรคนี้ถึงตายเนาะ เรามาดูพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิต ฉบับราชบัณฑิตนะคะก็มีคำว่าภาคเหมือนกันนะแต่เป็นพอพาพอพานสระอากอไก่ เป็นชื่อโรคระบาดชนิดหนึ่งที่เกิดแก่สัตว์ที่มีวัวควายเป็นต้น แสดงว่าคำว่าภาคเนี่ยน่าจะหมายถึงตัวโรคแล้วแหละเนาะชื่อนี้นะคะ อันนี้คือว่านภาคที่เราได้มานะคะ จะเห็นว่ากลางใบแดง ต้นเขาก็จะค่อนข้าง ไม่ใหญ่มากเพราะว่าเราปลูกใส่กระถาง คือหัวก็เริ่มงอกแล้วก็เลยมาอัดๆไว้คิดว่าถ้าลงดินไม้น่าจะใหญ่กว่านี้แต่ก็เอามาให้ดูพอสังเขปเนาะพอให้ได้รู้ลักษณะของเขา แต่เราก็ไม่ได้ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะว่าอันนี้ ใช่หรือไม่ใช่นะคะ เพียงแต่เราได้มาหน้าตาแบบนี้